น่าสวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับ All New ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากสกลนครนะครับ วิ่งตรงมาจัดแม็ก อะไรมาชมนะครับ มาชมกันนะครับ นี่ครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ไจแอนท์ นะครับ XL หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น ไจแอนท์ XL หนึ่ง นะครับ นี่ครับ มองก็รู้ครับ มีล้อหน้าแถมแน่นอนนะครับ มี uplink มีน็อตล้อนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ขาดไม่ได้เป็น R Max re สามสิบ นะครับ นี่จากครบเซตนะครับ ลูกค้าจะไปวางเพลานะครับ ตัวนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับหล่อเลย อันนี้ลูกค้าไปซื้อพางเพลานะครับไอของเดิมนะครับ นี่ลูกค้าใช้อยู่นะครับ นี่ครับ ลูกค้าอ่ามาเดิมๆนะครับยังเป็นเพลาเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปวางเพลาแล้วก็ซื้อคอกซื้อคอกใส่นะครับ อันนี้ต้าสล็อตก็ยังอันนี้อยู่นะครับดูครับ ต้าก็ยังอันนี้อยู่ โยกด้วยความมันนะครับ ดูค่าคนทวงครับทวงไปด้วยมันไปด้วยครับดูครับ โอ้เป็นไงครับ อารมณ์ดีครับ วันนี้ได้ไปสองใบอารมณ์ดีนะครับ <laughs> เออนะครับ อันนี้ทำการถ่วงล้อนะครับ ให้ลูกค้านะครับ re สามสิบ นะครับ จัดคู่เลยครับกับแม็กไจแอนนะครับ เมื่อกี้จะส่งไปให้ลูกค้าที่เพชรบูรณ์นะครับจะส่งให้ลูกค้าที่เพชรบูรณ์ไปแล้วนะครับ ลูกค้าเพชรบูรณ์สั่ง ไจแอนท์ เอ็กซ์ แอล โฟร์ ไปนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์ไว้นะครับ แต่เดี๋ยวมีภาพลงให้ทางเพจได้ดูนะครับ ลูกค้าจากเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ สิบห้า นี่ครับอีกหนึ่งชุดครับ ของภาวินีนะครับ ชุมแพนะครับ บ้านสวนชุมแพนะครับ โทรมาสั่งจองไว้นะครับ ติดตั้งเพลาลอยที่อู่ช่างนิวลมศักดิ์นะครับ เดี๋ยวช่างช่างนิวมาเอาไปนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยววัน สิบสี่ สิบห้า ครับ ช่างนิวลงมาเอานะครับ จองไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า ทางต้ามาแล้วครับ ต้าสล็อตนะครับ นี่ มาถึงดูนะครับ นี่ครับหล่อๆเลย วางข้างๆกันเลย สวยไปสวย เช วาง วางปุ๊บ ไอ้นี่ล่วงปั๊บนะครับ <laughs> นี่ครับหล่อๆเลยนะครับ นี่ครับจัดเซตล้อหน้าล้อหลังนะครับ สวัสดีครับบำรุงนะครับ เสียบำรุงนะครับ นี่ครับผมหล่อๆเลยนะครับ สนใจสนใจทักมาได้เลยนะครับ ที่ล้อตะเก่งนะครับ ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ เซตนี้สวยๆนะครับ สวยครบจบแน่นอนนะครับ ที่ล้อตะเก่งนะครับ เซตนี้ก็ สามบวก สามมีทอนครับสามหมื่น สามหมื่นไม่น่าจะมีทอนดูตัวนี้สามหมื่นมีทอนสามหมื่นมีทอนเออสามหมื่นมีทอนนะตัวนี้นะครับ นี่ครับชุดนี้สามหมื่นมีทอนนะครับนี่ครับสนใจทักเข้ามาได้เลย อัพจุ๊บเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับ มารอนะครับเลยเราแบบล้อแม็กเพลาเดิมเพลาลอยนะครับนี่ ไอ้เคเรานอนรอเพียบเลยนะครับ สวัสดีครับนี่ มาจากไหนครับผม มาจากไหนครับ ครับ อ๋อนี่นี่ครับพาแฟนมาด้วยนะครับลูกมาครบเลยนะครับจะไปใส่คอกใช่ไหมใส่คอกที่ไหนครับวันนี้
ยังหาดูเลยครับ
หาดูใครมีคอกทักมานะครับใครมีคอกสองพันสิบสี่ สิบห้าทักมาได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้ด่วนนะครับ นี่ครับ อ่าขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อ่านี่ครับก็จะเป็นแม็กเพาเดิมเพาลอยนะครับแม็ก Lenso นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ล้อตะเก่งนะครับ มีครบมีครบทุกตัวนะครับมีครบทุกตัวนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลย อ่าหรือไม่ว่าจะเป็นฝาครอบไทเทแล้วก็จะมีนะครับฝาครอบไทเทที่ปัดน้ำฝนจากแบรนด์จากเยอรมันแล้วก็มีนะครับ นี่ครับผม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับสนใจแม็กเพาเดิมเพาลอยทักมาเลยนะครับว่าจะเป็นยาง เอ็ก ซี ดี เราก็ยังมีอยู่ครับยาง เอ็ก ซี ดี เรามีอยู่ประมาณสองร้อยเส้นนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับผม ทักเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ